ในฐานะที่คุณเป็นนิสิตในวงการการศึกษาไทย คุณรู้หรือไม่ว่า มาตรฐานการประกอบวิชาชีพครูคืออะไร และมีไว้เพื่ออะไร ถ้าคุณยังไม่รู้ เรามีคำตอบให้
มาตรฐานวิชาชีพครู เป็นข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณภาพที่พึงประสงค์ ที่ต้องการให้เกิดขึ้นในการประกอบวิชาชีพครู โดยผู้ประกอบวิชาชีพจะต้องนำมาตรฐานวิชาชีพเป็นหลักเกณฑ์ในการประกอบวิชาชีพ คุรุสภา ซึ่งเป็นองค์กรวิชาชีพครู ตามพระราชบัญญัติครูพุทธศักราช 2488 ได้กำหนดมาตรฐานวิชาชีพครูไว้ 3 ด้าน คือ 1. มาตรฐานด้านความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ 2. มาตรฐานด้านการปฏิบัติงาน และ 3. มาตรฐานด้านการปฏิบัติตน มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ คือ ข้อกำหนดสำหรับผู้ที่จะเข้ามาประกอบวิชาชีพ โดยจะต้องมีความรู้และประสบการณ์ จึงจะสามารถขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพได้ ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนั้น จะเป็นหลักฐานแสดงว่าเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ พร้อมที่จะประกอบวิชาชีพทางการศึกษาได้ มาตรฐานด้านความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ ซึ่งคุรุสภาได้กำหนดไว้ดังนี้ 1. นิสิตจะต้องมีวุฒิปริญญาตรีทางการศึกษา หรือวิชาชีพอื่น ที่คุรุสภารับรอง และได้ศึกษาวิชาการศึกษา หรือฝึกอบรมวิชาชีพทางการศึกษา มาไม่น้อยกว่า 24 หน่วยกิต 2. นิสิตจะต้องผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา ที่คุรุสภารับรอง และผ่านการประเมินปฏิบัติการสอน ตามเกณฑ์ที่คุรุสภากำหนดไว้ มาตรฐานการปฏิบัติงาน คือ ข้อกำหนดเกี่ยวกับการปฏิบัติงานในวิชาชีพ ให้เกิดผลเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด พร้อมกับมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความชำนาญในการประกอบวิชาชีพ ทั้งความชำนาญเฉพาะด้าน และความชำนาญตามลำดับคุณภาพของมาตรฐานการปฏิบัติงาน หรืออย่างน้อยจะต้องมีการพัฒนาตามเกณฑ์ที่กำหนดว่ามีความรู้ ความสามารถ และความชำนาญ เพียงพอที่จะดำรงสภาพการประกอบวิชาชีพต่อไปได้หรือไม่ นั่นก็คือการกำหนดให้ผู้ประกอบวิชาชีพจะต้องต่อใบอนุญาตทุกๆ 5 ปี และคุรุสภาได้ทำการเปลี่ยนแปลงและเพิ่มมาตรฐานวิชาชีพครูจาก 9 มาตรฐานเป็น 11 มาตรฐาน ข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพ พุทธศักราช 2556 เพิ่มมาตรฐานวิชาชีพครูเป็น 11 มาตรฐาน จากเดิมมีเพียง 9 มาตรฐาน โดยได้ทำการเพิ่มมาตรฐานใหม่มา 3 มาตรฐาน และได้ทำการรวม 2 มาตรฐานเก่าเข้าด้วยกันเป็นมาตรฐานเดียว มาตรฐานความรู้ทั้ง 11 มาตรฐาน ประกอบด้วยความรู้ดังต่อไปนี้ มาตรฐานที่ 1 ความเป็นครู มาตรฐานที่ 2 ปรัชญาการศึกษา ซึ่งเป็นมาตรฐานที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ มาตรฐานที่ 3 ภาษาและวัฒนธรรม เดิมเป็นภาษาและเทคโนโลยีสำหรับครู มาตรฐานที่ 4 จิตวิทยาสำหรับครู มาตรฐานที่ 5 หลักสูตร ซึ่งเป็นมาตรฐานที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ มาตรฐานที่ 6 การจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียน รวมจาก 2 มาตรฐานเป็น 1 มาตรฐาน มาตรฐานที่ 7 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เดิมเป็นการวิจัยทางการศึกษา มาตรฐานที่ 8 นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา มาตรฐานการปฏิบัติตน คือ ข้อกำหนดเกี่ยวกับการปฏิบัติตนของผู้ประกอบวิชาชีพ โดยมีจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นแนวทางและข้อพึงระวังในการประพฤติปฏิบัติ มาตรฐานด้านการปฏิบัติตนที่คุรุสภากำหนดไว้มีดังนี้ 1. ครูต้องรักและเมตตาศิษย์ โดยให้ความเอาใจใส่ช่วยเหลือ ส่งเสริมกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนแก่ศิษย์โดยเสมอภาค 2. ครูต้องอบรมสั่งสอน ฝึกฝน สร้างเสริมความรู้ ทักษะและนิสัยที่ดีงามให้แก่ศิษย์อย่างเต็มความสามารถ ด้วยความเต็มใจ 3. ครูต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ ทั้งกาย วาจา และจิตใจ 4. ครูต้องไม่กระทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญทางกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคมของศิษย์ 5. ครูต้องไม่แสวงหาประโยชน์อันเป็นอามิสสินจ้างจากศิษย์ในการปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ และไม่ใช้สิทธิกระทำการใดๆ อันเป็นการหาประโยชน์ให้แก่ตนโดยมิชอบ 6. ครูย่อมพัฒนาตนเองทั้งในด้านวิชาชีพ ด้านบุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์ ให้ทันต่อการพัฒนาการทางวิทยาการเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองอยู่เสมอ 7. ครูย่อมรักและศรัทธาในวิชาชีพครู และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพครู 8. ครูพึงช่วยเหลือเกื้อกูลครู และชุมชนในทางสร้างสรรค์ 9. ครูพึงประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์ และพัฒนาภูมิปัญญา และวัฒนธรรมไทย และนี่ก็คือมาตรฐานวิชาชีพ 3 ด้าน ที่ครูทุกคนควรจะมี แล้วคุณล่ะคะ พร้อมหรือยังที่จะขอใบประกอบวิชาชีพครู?